ครับก็หลังจากที่ผมใช้เวลาที่จะแก้ ไอ้ปัญหาจากตัว Mi Watch S1 อยู่นานมากนะ นานแบบนานมากจริงๆ คือ มัน อยู่ๆมันก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ขึ้นมา แล้วก็นั่นแหละมันก็มีปัญหา เดิมๆ ซึ่งแบบเหมือนคล้ายๆแบบว่า เออเปิดหาไม่ติดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วผมก็พยายามแก้อยู่ โดยใช้เวลา เป็นระยะเวลาหลายชั่วโมงแล้ว ก็ไม่ว่าจะ reboot ใหม่ลบ ต่างๆใหม่ก็คือยังหาไม่เจอ ก็เลยสุดท้ายผมก็เลยใช้วิธีแบบเหมือน เอ่อ คล้ายๆแบบลบ Data มันจะมีปุ่ม reboot กับ reset ใช่ไหม reboot ก็คือปิดเครื่องแล้วแบบคล้ายๆ reset อ่า reboot ก็คือปิดเครื่อง เปิดอารมณ์เหมือนปิดเครื่องเปิดใหม่ครับ แต่ว่า reset เนี่ยจะเป็นอารมณ์แบบเหมือน ลบข้อมูลเก่าออก แล้วก็ทำการ run ใหม่ ตอนนี้ผมใช้วิธีการ reset ใหม่ แต่พอ reset ใหม่มันกลายว่าเปิด เหมือนเชื่อมต่อไม่ติดสักทีอ่ะ คือ pair ไม่ได้ แล้วผมแค่รู้สึกว่ามันแบบมันมันมันเยอะเกินไป ซึ่งตอนนี้ผมใช้วิธีสุดท้ายที่แบบคิดว่ามันคงเป็นวิธีสุดท้ายที่ผมพอจะทำได้แล้วก็คือ การ ลบข้อมูลใหม่แล้วก็ ปิดเครื่องเอ่อปิดเอ่อตัวมือถือของผมใหม่ แล้วก็ปิดตัวนี้ใหม่ รีแล้วรีอีกนะ คือตอนนี้คิดว่าไม่ได้เกี่ยวกับปัญหาของ iPhone ที่เชื่อมต่อไม่ติดแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันเชื่อมต่อทุกอย่างติด แต่ว่ามันเชื่อมต่อแต่ตัว Mi Watch S1 ไม่ติดเท่านั้น ผมก็เลยทำการ reboot แล้วเขาตอนเนี้ยจะทำทุกอย่าง ซึ่ง ตอนแรกในการสแกนค้นหามันหาไม่เจอ เขาบอกว่ามันจะต้องเสียบกับไอตัว ตัวชาร์จของเราเท่านั้น มันถึงจะสามารถใช้ได้อะไรเงี้ย ผมจะทำการสแกน อุปกรณ์ตัวเอง นี่เลือกไทย จะมีสแกนจากด้านหลัง คือแบบไม่ติด สแกนใหม่ เนี่ย สแกนไม่ขึ้น ไม่ขึ้นหน้าจอ อันนี้คือปัญหาที่ผมพบนะ แล้วก็ตอนนี้ก็ไป ลอง ไปเปลี่ยนตรง setting Bluetooth แล้วก็เลื่อนไปที่ Mi Watch S1 ซึ่ง Mi Watch S1 อ่ะ ถ้าดูจากในหน้าจอมือถืออ่ะ จะเห็นว่าของผมมันยังเขียนว่าแบบ เอ่อ เชื่อมต่อ Mi Watch S1 Active ได้อยู่ แต่ว่าในแอปพลิเคชันน่ะเปิดไม่ขึ้น คือแบบ ก็เลยแบบรู้สึกติดปัญหาว่าอะไรวะ ทำไมมัน มันไม่ได้อะไรเงี้ย สแกนใหม่อะ สแกนใหม่ คือพอสแกนเสร็จก็ขึ้นหน้าจอที่แบบเหมือนไม่มีอุปกรณ์อะที่หาพบอะไรเงี้ย ทั้งที่แบบเราเพิ่งสแกนไปแต่มันหาไม่เจอ ก็เลย ไม่รู้จะทำยังไง ซึ่งลองแล้วลองอีกจริงๆ
อ่าลอง search หาด้วยการเพิ่มอุปกรณ์ในรุ่นเนี้ย ไม่ติด ค้นหาไม่เจอ
แอบรู้สึกเสียใจอยู่เหมือนกันนะ คือเราก็เรียกได้ว่าใช้เจ้าตัวนี้มา ยังไม่ถึงสามเดือนเลยมั้งเนี่ย เอ่อ เนี่ยใช้ไม่ได้อะ ไม่ อ่า เราลองเปลี่ยนระบบจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่าด้วยความที่เรารู้ว่า ภาษา ไทยมันอาจจะไม่ค่อยดี แล้วก็คีย์เวิร์ดอาจจะไม่ค่อยดี อ่ะ เราลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดู แล้วทำการรีเซ็ตโปรแกรม Mi Watch คือผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่า เอ่อ มันเป็นระบบการอัพตัว เอ่อ เฟิร์มแวร์ใหม่ของ Mi Fitness ด้วยหรือเปล่า มันทำให้แบบเหมือนมีปัญหาอะไรเงี้ย การเชื่อมต่อขัดข้องเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ ทำไมมันดู มีปัญหาไปซะหมดเลย ทั้งที่แบบ น่าจะทำทุกอย่างได้ครบแล้วอะไรเงี้ย อ่ะ เราจะลบตัวที่แบบ ตัว ลบอุปกรณ์นี้ นี่คือลบตัวที่เป็น ตัวที่ซิงค์อยู่ในบลูทูธครับ แต่ว่ามันหาไม่เจอใน ในหน้าจอเนี้ย อ่า ตอนนี้มาเจอใน Mi Fitness แล้วนะ กดปุ๊บ แล้วก็ คำขอจับคู่บลูทูธ ต้องการจับคู่กับจับคู่ ยืนยันอุปกรณ์ อนุญาต ตกลง เฮ้ย เชื่อมต่อติดแล้วคุณ เชื่อมต่อแล้ว ได้แล้วทุกคน โอ้เยี่ยม ในที่สุดก็เชื่อมต่อ กดปุ่มลงไปเพื่อเพิ่มออกกำลังกาย ถัดไป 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 แล้วก็สร้างเป้าหมายกิจกรรมให้ไปถึงสิ้นสุด สร้างเป้าหมาย อ่ะ เอ่อ ตีสักห้าร้อยแคล เอ๊ะ ไม่ได้ สี่ร้อยแคล สามสิบนาทีเนาะ อ่ะ ตีสักห้าร้อย ห้าหกร้อยแคลแล้วกัน อ่ะ ตั้งไว้แค่นี้ก่อน ตีสัก แปดพันเก้าร้อย ต่อวัน เอ่อ การเคลื่อนไหว อายุ ควรตั้งเป้าหมายอย่างน้อยสามสิบต่อ วัน อ่า ตีสักชั่วโมงนึงแล้วกัน เฮ้ยทุกคนติดแล้วเว้ยติดแล้ว ก็นี่ครับให้พยายามเท่าที่ทำได้ อันนี้ก็เป็นแบบเหมือนเรียกว่าบ่นๆอุปกรณ์ใช้นะ แต่ว่าคือก็อย่างที่ว่าแหละ ถ้าเกิดว่าวิธีเนี้ยผมลองแล้วแล้วมันใช้ไม่ได้อะเอาจริงๆผมก็ว่าจะเลิกใช้นะ <laughs> เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าแบบช่วงหลังมานี้ Mi Watch S1 ที่ผมใช้อะมันมีปัญหาเกี่ยวกับการเชื่อมต่อแบบบ่อยมากบ่อยแบบบ่อยครั้งเลยอะที่จะแบบเหมือนอยู่ๆก็หน้าจอแบบดับไปเลยอะไรเงี้ยโดยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะมืดไปเลยได้ยังไงอะไรเงี้ยก็ก่อนหน้านี้มีคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งถามว่าเออเนี่ยเขาเออเนี่ยอย่างอันเนี้ยก็ยังมีอุปกรณ์เด้งขึ้นมาให้จับคู่ตลอดเวลาซึ่งแบบซึ่งแบบเราจับคู่ไปแล้วอะหาอะไรอีกยืนยันบนโทรศัพท์อ่ะก็เชื่อมต่ออยู่คือคือผมไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นไหมคือของผมอะก่อนหน้านี้เวลเนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ย Xiaomi Watch S1 อะจะขึ้นมาจับคู่เป็นสองอันเป็นเป็นเป็นตัว Mi Watch S1 สองอันอันบนอันล่างสองอันมันถึงจะแบบเหมือนเหมือนยืนยันสำเร็จอะไรประมาณเนี้ยคือถ้าเกิดเชื่อมต่อได้แค่อันเดียวตอนแรกอะมันเหมือนกับเชื่อมในมือถือเชื่อมในบลูทูธหน้าจอมือถืออันหนึ่งแล้วก็เชื่อมในแอปพลิเคชันอีกอันหนึ่งเป็นสองอันถ้าเกิดว่าเชื่อมได้แค่อันเดียวอ่ะหลังจากนั้นแม่งจะมีจะมีไอตัวโค้ด serial number เด้งอยู่อย่างนั้นเด้งจนกว่าเราจะได้รับการเชื่อมต่อทั้งสองอันอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ที่เราต้องทำอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนณณเวลาเนี้ยก็ดีใจว่ามันสามารถเชื่อมต่อได้แล้วแต่ก็นั่นนั่นแหละเหนื่อยใจรู้สึกว่าช่วงหลังมานี้คือแบบเหมือนมีว่ามีปัญหาเยอะเยอะจนรู้สึกว่าจริงเฮ้ยจริงๆมันควรจะเสถียรแล้วได้แล้วนะอะไรเงี้ยในเมื่อเขาเขาออกตัวอ่าอะไรนะมันมีตัวมีโบรอะไรสักอย่างเออนั่นน่ะที่ก่อนหน้าเนี่ยเขามีผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวเนี้ยไอตัว Mi Watch S1 เนี่ยมีปัญหาอยู่แล้วแบบมีปัญหาแบบนี้อีกอ่ะก็อาจจะเปลี่ยนรุ่นไปใช้ตัวนั้นนะอะไรเงี้ยคือแบบเรายังมองว่าตัว Mi Watch เอ่อเอ่อ Mi Band ห้า Mi Band สี่ยังดูไม่มีปัญหาเลยถ้าเทียบกับตัวเนี้ยอาจจะเป็นเพราะแบบด้วยด้วยด้วยศักยภาพของเขามันเริ่มเสถียรแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าณณเวลาเนี้ยตัวที่ผมมีปัญหาก็คือก็สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่ผมก็แนะนำว่าเออเออให้ทดลองใช้วิธีแก้แบบนี้อะไรเงี้ยก็อาจจะคิดซะว่าเป็นคลิปเสริมแล้วกันสำหรับคนที่ติดปัญหาในเรื่องของตัว Mi Watch มีปัญหาซึ่งไอตัวเนี้ยจริงๆอ่ะผมว่าวิธีการแก้ไขมันใกล้เคียงคล้ายคลึงกับพวกแบบ Apple Watch อะไรอย่างงี้นะคือบางอย่างบางอย่างมันเหมือนแบบใครที่เคยใช้ Apple Watch มามันเหมือนมีแพลตฟอร์มบางอย่างที่มันมีความคล้ายคลึงกันในการใช้อ่ะมันก็เลยดูเหมือนแบบเวลาติดพันแก้ปัญหาอะไรมันด้วยความที่มันมีแค่สองปุ่มอ่ะ มันจะมีวิธีกดวิธีแก้ระบบที่คล้ายๆกันในบางอย่างอะไรเงี้ย ก็เลยแนะว่าถ้าเกิดว่า อ่า จากคอมเมนต์ทั้งหมดที่ผมเคยคอมเมนต์ลงใน เอ่อ คลิป Mi Watch S1 ปัญหาที่ยังไม่เกิดอะไรพวกเนี้ยต่างๆที่ผม เอ่อ ตอบทุกคนไว้ที่เคยมาตอบคอมเมนต์นะ ไม่ว่าจะเรื่องแบบเวลาเปิดหน้าจอแล้วหน้าจอแบบมืดเปิดไม่ติดเลยอะไรเงี้ยทำยังไงผมก็ได้พิมพ์ตอบในคอมเมนต์แล้วว่าเออให้กดสองปุ่มเนี้ยค้างไว้ประมาณสิบวิอะไรเงี้ยแล้วปล่อยมันจะทำการ reboot เหมือนเหมือนอารมณ์แบบเหมือน reboot มือถือด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพักหลังวันเนี้ยของผม Mi Watch S1 อ่ะมันค่อนข้างที่จะหน้าจอมืดบ่อยมากๆเลยทั้งที่แบบยังขึ้นเชื่อมต่ออยู่อะไรเงี้ยซึ่งวันเนี้ยเรียกได้ว่าคือแบบหนักสุดแล้วผมก็ ไม่คือผมนั่งแก้ไอ้วิธีการที่มันไม่เชื่อมต่อมาได้ประมาณสักตั้งแต่เช้าแล้วอ่ะจนตอนเนี้ยมันเกือบจะสี่โมงแล้วผมก็รู้สึกว่าเอออันเนี้ยมันต้องแก้ไขจริงๆอะไรเงี้ยถ้ามันใช้ไม่ได้อีกก็ ขอโทษทุกคนครับผมเออก็จะเอาข้อมูลที่แบบเจอมาแล้วก็มาบอกทุกคนว่าเออมันมันมีปัญหายังไงแล้วกันอะไรเงี้ย ก็สำหรับใครที่มองว่าเออคลิปนี้มันมีปัญหาแล้วก็รู้สึกว่าเออใครที่แบบเจอปัญหาคล้ายคลึงกันหรือว่าเป็นปัญหาแบบที่ผมเจอเนี่ยก็แนะเอาไปลองใช้ได้หรือเอามาแบบ เออแบ่งปันข้อมูลให้คนอื่นทราบอะไรเงี้ยจะได้แบบรู้วิธีการ แก้ไขอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้อันนี้ได้ลองแล้วแล้วก็แก้ไขได้ก็ หวังว่าใครชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ครับหรือว่ากด Subscribe นะอะไรเงี้ยจะพยายามทำ review ในสิ่งที่แบบบอยซื้อมาใช้แล้วก็มีปัญหาหรือว่าถ้าเกิดไม่มีปัญหาก็จะแบบในในแง่ดีว่ามันถูกหรืออะไรก็แล้วแต่ให้ทุกคนได้ดูกันขอบคุณสำหรับผู้ติดตามทุกคนที่แบบยังคอยดูคลิปหรือว่าคอยติดตามคลิปของบอยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย